มองมองมองเดี๋ยวลงไปกัน
อ่ะไปทำให้หน่อย
ทำอะไรอ่ะ
ขนมปังแปะแล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นๆทำ
ได้ทะเลหมอกแล้ว มองเห็นไหม มีแต่แจ่ม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ปางม่านหมอกนะคะ เป็นคาเฟ่ที่จัดได้น่ารักมากๆเลย คนขายก็สวยน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ เราจะไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะคะ
อันนี้กำลังสร้างเลยนะครับ
มาเลยค่ะ ว้าว สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยค่ะทุกคนเพื่อนๆ อุ้ยคาเฟ่ปางม่านหมอก สวยมากๆเลยค่ะ
หายใจเข้าลึกๆ
ฮัลโหลณภพัฒน์ ใช่ปะวะณภพา
หมุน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 
ทำนี้สวยกว่าไหม ทำนี้ไม่สวยอะ
เก็บของก็เหนื่อยละ ตอนนี้เรามาจอดแวะที่ยอดภูคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูวิวช่ำๆกัน หมอกช่ำๆเลย ถึงแล้ว
ดู แล้วสั่งชาทับเบิกไปแล้ว เจ๊กินอะไรจ๊ะ
หิวแล้วอ่ะ
เอาขนมปังปิ้ง ไม่สั่งอะไรอ่ะเอาใบเตยสั่งอะไรอ่ะชาไทย
มีหนักกว่าขนมปังปิ้งไหม
เอาชาไทย ฮะ
มีหนักกว่าขนมปังปิ้ง
หิวใช่ไหมพ่อเดี๋ยวให้ไปกินข้าวตรงอื่นนะ
ผัดกะเพรา
โอ้ยใจเย็นไม่ดีแล้ว เอาชาไทยใช่ไหมหนึ่งนะ
ตรงนู้นผาหัวสิงนะครับที่กางเต็นท์ อันนู้นสวนสวรรค์ภูทับเบิก
ปีนเขาไปเขาแน่นะ
มีภูเขาด้วยนะ
นี่ นี่ก็แม่
ตันหิวยัง
อยู่แล้วค่ะหนูจะ
จะกินอะไรหนูจะกินอะไรลูก
เอาอะไรเอาไหนลูก ขนมปังให้
เอาน้ำส้มอ่ะ
เอาน้ำช้อน ไม่ให้หรอกเพราะเธอไม่ให้ฉันถ่ายรูปฉันไม่ให้เธอกิน
แม่ใจร้าย
เปลี่ยนใหม่
ทำไมของกูไม่มีสัญญาณอยู่คนเดียว
ที่นี่ที่ไหน
ภูทับเบิกค่ะ
นู่นน่ะตั้งเป็นหัว
ยอด
นั่นผาหัว
สิงเนาะ
ภู
สิง
อ่า
ยอดภู ยอดภูคาเฟ่ค่ะ
อ๋อต้องดูป้าย เฮ้ยทำไมมีหน้าหมาด้วย
อ่า
ไอ้ไฟเซอร์เปล่า เอาหายแล้วมองอะไรไม่เห็นแล้ว โอ้โหหมอก
หมอกไง
นี่มันหมอก
ก้าวมาทางนี้ลูก
ขยับไป เจ้ามา
ลงมานะคะ ก็เลยได้มาเห็นแบบนี้ค่ะ สวยจังเลย
โอ้
กังหันค่ะ
รับต้นเลยนะมึง
เยี่ย
กูกลัวมึงเสียใจ
เปิดมิติใหม่ วอดิวอบอกมันน้ำ
กลัวเสียใจพาชิดลำต้นเลยนะ
มึงเคยชิดต้น
มึงเคยมาถึงนี่ไหม
กังหันไหม
น้ำชิดลำต้นเลยนะ
เปิดมิติใหม่
เดี๋ยวแต่เจ้าบอกกังหันลมนี่ทำกูติดตาติดใจทุกรอบอะตั้งแต่
นี่ถ้าไม่พิเศษเข้าไม่ได้นะ
เออ
เยี่ยไม่ได้200มึงไม่ได้เข้ามานะเนี่ย
ตั้งแต่ชวนพากูไปดูกังหันลมไม่เคยแบบ ไม่เคยธรรมดาพี่ปา
เออ
อันนี้พาเข้ามาทัวร์นะครับ เจ้าถิ่นนำทาง อืม
ตรงกลางเลย
สวยมากครับ
ทางโน้นนู่นออกมานะ น่าจะไม่เป็นไร
เราจะไปตรงต้นไม้นู่นแหละ
ได้ว่า
แต่เราขึ้นมาผิดทางครับเพื่อนๆ เราก็เลยได้มาเปิดประสบการณ์
ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ
อู้
เขียนว่าพี่แจ๊ค
นี่ออกแล้วมันออกตรงนี้
ไหน
นี่ไงทางที่เขาไม่ให้เข้าเนี่ย เราก็จะมาออกนี้ไว้โอน
เออ
ถึงต้นสนแล้ว
มันก็เป็นรายได้ของเขาเนาะ
ถึงแล้ว
คนรายได้ของคนดูแล
ทุกทีมาจากฝั่งนู้นครับเพื่อนๆ รอบนี้เรามาแหวก
สวนดอกไม้ โอ้โหชบามันจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ย
ใหญ่กว่าหน้ากูอีก
เออ เริ่มเพิ่มเลย
มาถึงแล้วนะครับ
มาแล้วขับเป็นขี่มอเตอร์ไซค์ปกติ เขาใส่เสื้อด้วย เดี๋ยวนี่ดูใส่หมวกน้ำ
ไอ้นี่กี่บาทอะเนี่ย
อ๋อเนี่ยเราไปเขียนทีเดียวก็มี
อ๋อ
นี่หัวละ60 บาทแบบนี้
เอางั้นเอาแบบนี้ไหม ฮะ ก็จะไปวนทางนี้ก่อนไง
สบายใจโดยที่ท่านไม่ต้องเป็นกังวลนะคะว่าจะไม่ทันรถนะคะ
เหมือนน่ารักว่ะ
ใหญ่
รถรางของเราวันนี้วิ่งวนตลอดทั้งวันนะคะ สามารถนั่งคันไหนกลับมาในจุดเดิมก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคันเดิมที่ท่านนั่งขึ้นไปนะคะ และในแต่ละจุดที่รถรางพาไปจอดนะคะ จะมีกิจ
ว้าว ตั้งผิดทางอีกแล้ว อยู่ข้างฝั่งป่าไม้เนาะ
นี่กาแฟร้านนี้น่ากินวิวสวย
เออ
กาแฟอีกแล้วเหรอ
กาแฟอีกแล้วเหรอ กาแฟวันละ10 แก้วอ่ะ
ร้านกูนั่งผิดทางแล้วเนี่ย
กังหันกังหัน
โทษนะคะ
ไปไปไป ก่อนเรามาเราก็อยู่แต่ข้างนอกอ่ะ นี่มันขยายเข้ามาข้างในอีกบานเลย
โอ้ยมีรีสอร์ทที่พักด้วยอ่ะ
นี่จุดกลางเต็นท์ บานเลย
องุ่นองุ่นทุกคน
เอออันนี้องุ่น
โอ้ย
เลยมีเป็นพวงๆเลย
อ้าวตอนนี้เขาแหวกให้เราเข้าได้นะเนี่ย่
ไม่ใช
ด่าทั้งนั้น
<laughs>
อันนี้ให้ไปชมอะไรนะ
ไม่รู้เขาพาไปไหนก็ไป
ดูธรรมชาตินี่แหละ
เออเมื่อก่อนเรามาแล้วก็เดินวนอยู่แค่ตรงนั้นไง ไม่ได้เข้ามาข้างในหรอก
อ้าวเหรอ
ครั้งแรกเนี่ย
อย่างน้อยเรามีครั้งแรกหลายหลายเรื่องนะ
รู้ดีพี่ไปตามพี่ปาตลอด
เมื่อกี้พอบอกว่าเห็นถนนดินแดงเฮ้ยพี่เตะเคยมาอยู่นะ
มันไม่เคยมานะพ่อ
ฮะ
มันไม่เคยมาเลย
โอ้ยนี่สวย อันนู้นน่ะสวย
ว้าว
เนี่ยลานกลางเต็นท์ ลานกลางเต็นท์
สวนป่า
อะไรที่มันครั้งแรกอะมันจะตื่นเต้น
เออครั้งแรกเราพี่แบงค์ก็ทำเสมอ
มาทำหน้าสงสัยว่าเราตื่นเต้นอะไรกัน
<laughs> เพราะมันไม่ใช่ทางที่เคยมาไง
ขยะแขยงนะ ขยะแขยงเลย
อะโวคาโดอะโวคาโด อะโวคาโดนะลูก
คาโด ใช่โอ
น่าจะใช่ใช่ใช่
อะโวคาโดนะต้น
เฮ้ยกระลำกระลำ
สวยมากเลยว่ะ
กระลำกระลำ
งามเลยอ่ะ
เรามง
ส่วนกระลำจ้า
ป่าเพื่อการท่องเที่ยว
สวนป่าเพื่อการท่องเที่ยว โอ้โอ้โอ้ ไงที่ก็ได้ขับ ATV เข้ามาถึงที่นี้
โอ้ยไม่เอาอะร้อนตัวดำ
ดีนะจันเจ้าตัดสินใจถูกนะ
นี่โอ้
ตัวดำปิ๊ดปี
โอ้โหโยก
อันนี้คือรอกลับใช่ป่ะ
โยกเลย
นี่ไงพี่เปิ้ล เนี่ยใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่
อันนี้มัน
แม่เขายังจะดู
จุดเล่นกิจกรรม
กิจกรรมเขา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเข้าสู่ป่าเขาสบายดีเรานะครับ
เอา
ลงรถก่อนนะครับจุดนี้เป็นจุดลงรถนะครับลงมาก่อนนะครับลงมาเที่ยวก่อนนะครับเรามาเล่นกิจกรรมกับสวนป่าของเรานะครับในสวนป่าของเราจะมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ จะมีหน้าไม้นะครับชุดละ20 บาทนะครับมีอยู่5ดอกนะครับเราจะมีรถโฟมลาโมนะครับเป็นรถไม้นะครับคันละ40 บาทนะครับนั่งได้2คน นั่งได้หลายๆรอบเลยนะครับ เราจะมีรถ ATV นะครับเช่าภายในสวนป่ากันแล้วนะครับคันละ150 บาทนะครับ
เอาให้เที่ยวตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอรถอีกคันนึงมาก็ขึ้นแล้วก็ไป
วิ่งได้ 2รอบเลยนะครับไม่จำกัดเวลานะครับจำกัดแค่รอบนะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ สนใจกิจกรรมไหนก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ
ไม่มี
ใครจะเลี้ยงเราล่ะ
เธอมีเงินสดหรือยัง เออ มีสัญญาณไหม บัคคาเนียโลละ50 บาท
หนูกินแล้วใช่ไหม
เธอ ถือให้หน่อยสิ เออ คนละ40 บาท ต้องขึ้นกี่คนละ1 2 3 4 5 6 คน มันถึงจะ balance หมุนได้ ไปขึ้นรถขึ้นรถ จ้า แล้วมาขึ้นฝั่งนี้ ไปเร็วไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
Mode. Connected.
เดินทางแล้ว
กระดูกไงเขาก็ดูด
นะครับนั่งคู่คนขับเลยเดี๋ยวช่วยเบรก
พระเจ้าบอกถ้าไม่อ่านก็ไม่รู้ไง
ไป มาเข้าไป
หลับมันยังอ่ะแต่บางก็วาง
โอ้แรลลี่แรลลี่
ต้นเสาเลยเนี่ย
ยาวแขนโผล่ไปนะ
แล้วแขน
มามูนมามูน โอ้
ได้ลูก หมดรถเลยนะลูกโตมาเนี่ย โตที่ไหนจะมาไม่มี น้องไม่อยู่ สวนสัตว์นะ ไหนอ่ะ ไหนคะ
ลิงบาบูน
ต้นเลย ตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะน้องต้นอ่ะ
โอ้โห ออกแล้ว
จะเล่นละเหนื่อย
ออกแล้วออกแล้ว
เอากังหันทางนี้นะ
นู่นกังหันกังหัน โอ้
โอ้เนี่ยสุดยอดแล้ว
ทางเข้าสวนดอกไม้
จอดรอไหมคะเนี่ย
จอดรอหรือเปล่า อ๋อ
จอดรอได้กระเป๋าวาง
อึ๊บ150อ๋อถ้าเป็นต้นน้อยต้นละ50 บาท ไปรอปลูกอีก30 ปีเอาเอง จริงสิคะ
ก็ไปก่อนนะค่อยออกมาจ่าย
นี่จ่ายเขาตรงนี้อะดิ เรามีกี่คน
เราไม่มีตังค์เสร็จแล้ว
ไปเลย
กังหันค่ะกังหัน สวยงามมากๆเลย เปิดนะแบงค์เอ้ย เปิ้ลใบนี้สวยเปิ้ล
ครับ โอ้แดดเปรี้ยงๆ แต่อันนี้สวยอยู่นะ นี่ทุ่งกังหัน ทุ่งดอกไม้ อันนี้ค่าบริการคนละ20 บาทนะครับสำหรับเข้ามาถ่ายรูป
ไม่ต้องเชิดหน้า ชีวิตมันสั้นรีบทำตอนใจปรารถนา ทำมาด้วยกัน ชีวิตในคงทา เที่ยวก่อนตายใช้ชีวิตให้สุดเหี่ยว อย่าปล่อยให้ชีวิต วันเปลี่ยวเดียวดาย
7177214กินข้าวลิงแน่นอน
ที่เราทำมันอยู่นี่
ฮะ
อะไรนะคะ
อันอยู่ ที่จอดลง
ไม่ลงไม่ลงแล้วค่ะไปเลยค่ะ
ไม่ลงครับไม่ลง
เดี๋ยวพี่ต้องไปทางอื่นก่อน
อันนี้ไร่องุ่นนะครับ
ครับ
สวยว่ะ
นี่
แน่ใจนะว่า เอาไหม
แต่ไม่ไหวแล้วร้อน
ใช่มันหมดพลังแล้วไง
ไปเดี๋ยวไปสวนในนี่ทีเดียวเลย สวนอะไรนะที่พัทยา
เออซิวเทส
เอาเว้ย
มันตกอยู่แต่ว่ามันเป็นบางช่วงเว้ยมันไม่ได้ทั้งวัน
โอ้เสียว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 
คราวนี้ได้รู้ว่าอ๋อถ้าตกแรงหมด
อย่าหามาช่วงพายุให้อย่าหาพายุอย่าหามา
อื ม
ต่อไปถ้าเรารู้ว่ามีพายุห้ามมา
แต่ ไม่
แต่ก็ถือว่าไม่ได้หนักนะหมายถึงว่าเราพายุอะ
ว่า
แค่ไม่โดน
ไปกลับแล้ว
อะไรวะ
สไลเดอร์เหรอ
สไลเดอร์สไลเดอร์ค่ะสไลเดอร์
วัดถึงบ้านไม่ต่ำกว่าเที่ยงคืน
สไลเดอร์
แง่แง่
ดู
ไหนๆมาแล้วเอาให้เต็มที่
ฉันจะมอง นี่ เอ้าสไลเดอร์เดี๋ยวหมวกหลุดไง มาต้าได้หรือเปล่า
ค่าบริการรถคนละ60 บาท ไปตามจุดต่างๆก็จะมีค่าบริการค่าเข้าอะไรอีกบ้าง
มี
วันนี้รถน้อย
มี ใบเดียว น่ะ
คนก็น้อยแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ผลไม้นู่นนี่
นี่จอดตรงนี้ได้ไหมจอดตรงนี้ได้ไหม
เนี่ยพอรถอยู่เนี่ย
ขอหน่อยค่ะขอหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ฮึบ เออ ซื้อมาแล้ว
ก็เป็นตุ๊กตาเงียบ
ไปเดินทางไปกันต่อ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านนาสะอุ้งนะคะ
คาเฟ่ชื่ออะไร
คาเฟ่ชื่อปางม่านหมอกค่ะทริปนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่นี่กัน2 คืน 3 วัน บรรยากาศดีมากๆ สวยมากๆเลย วันนี้ก็ต้องขอจบทริปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะ